ใบเตยเคลียร์ปมกระเป๋าไม่ตรงปก กลายเป็นประเด็นที่ทำเอาชาวเน็ตต่างออกมาพูดถึงกันสนั่นโซเชียล เมื่อลูกค้ารายหนึ่งได้ออกมาเผยเรื่องราวในกลุ่ม พวกเราคือผู้บริโภคซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง จากไลฟ์ของนักร้องสาวคนดังในราคา 59,000 บาท แต่สภาพที่ได้มาสุดเยิน โดยเธอได้เผยว่าประสบการณ์อันแสนเลวร้าย สวัสดีค่ะ เราแค่อยากจะแชร์ประสบการณ์อันย่ำแย่ ที่เพื่อใครที่ไม่รู้เรื่องเหมือนเรา ก่อนจะ F ของราคาแพง อยากให้ดูดีๆกันนิดนึง F กับดารานักร้องก็ไม่ใช่ว่าจะได้ของดีทุกคน ไม่อยากให้มานั่งเสียใจแบบเรา ตั้งแต่ได้ของมาก็มานั่งนอนปวดหัวไม่เป็นอันทำอะไร เพราะเสียค่าโง่ไป 59,000 บวก 200 คือค่าส่ง และค่าตรวจโดยรูปภาพกับสถาบันหนึ่งอีก 500 บาท ถึงแม้จะเป็นของแท้ เราก็ไม่กล้าถือออกไปไหนเลย เพราะสภาพน้องไม่ใช่ราคา 59,000 แน่นอน เราลองส่งรูปให้เพจที่รับซื้อของแบรนด์เนม 3 ที่ ที่แรกเขาให้ 7,000 ที่ที่ 2 เขาบอกให้ได้ไม่เกินหมื่น ที่สุดท้ายเขาไม่รับรุ่นนี้เลย บอกเลยว่าเสียใจมาก สามีได้แต่ปลอบใจว่าอะไรที่ซื้อมาแล้วก็ให้มองว่าสวยไปเลย เพราะเลือกไปแล้ว ถึงแม้จะเป็นเงินสามีเราก็เสียดายอยู่ดี 59,000 น่าจะได้อะไรที่สวยและสภาพดีกว่านี้ ใบอะไรบัตรอะไรก็ไม่มี ใครที่ได้ของสวยและสภาพดีกับนักร้องท่านนี้ เราก็ยินดีด้วย แต่ที่เราได้มันไม่คุ้มกับเงินที่เสียไป 59,000 เลยปอลอน้องสวยแค่ตอนผ่านกล้อง อยากให้มาดูสภาพจริง ล่าสุดทางด้านสาวใบเตยสุธีวันก็ได้ออกมายืดอกยอมรับและชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านไลฟ์ของตัวเองแล้วว่า อยากถามลูกค้าว่าทำไมไม่ติดต่อมาหาตนเลย ที่ผ่านมาตนไม่เคยคิดโกงลูกค้าเพราะขายของมาสักพักแล้ว ถ้าเคสไหนที่มีปัญหาตนพร้อมคืนเงิน อย่างเคสนี้สุดท้ายตกลงคืนของและคืนเงินเต็มจำนวน ได้ของกลับมาก็จะโอนเงินคืนให้เลย อยากขอให้ความเป็นธรรมกับตนด้วย เพราะลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าจะคืน ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลยตั้งแต่แรก